ใน
ปางกลุ่มใน
ก้นตนก้นโหปางกุมตั้งลุ่มฝ่ายป้ายฮือไตเตอคงก็อ่อนกันกว่าต้องถามจมตอนฮับห้องต้องมัด
กวนต้นกวนโหปางกลุ่ม ตั้งดุมกาไปเตคง ส่วนกันกาต้งถามจมตอน หับห้องต้องบาดยินปีน้อง
ยืนปียืนน่องกุมลาตันไทยลองเงินเจือกเคอไตอยู่เจ้าสร้างผ่านของอีกซ้ำทรงทรงเซอเซอตั้งเจออ่อนกันเข้าป้อยซ้อนนำห่มจ่อมนตีปางกลุ่มลงกูเมืองเมือง
กลุ่มนาต้านไขเงินจื้อคือใจอยู่เสาสร้างผ่านกวาง เอกจำสูงสูงซื้อ ตั้งซื้ออ่อนกันเข้าไว้ส่วนโฮมเปียว
คือไตลงเฮา เกิกมาเนนาลินกำฟ้า สิ่งกองและสิ่งมอง ลานีลองไตไหลจอ กำคนแลตุงมิน ตือเงาศาสนาคำพระเป็นเจ้า หึงหันก็มือเลียว เอ้ยเอ้ยพวกเจอไหล นา คือใจอันผาดแผลกันกว่า อย่าปีเป็ดปีลืมปีปล่อย ตึกที่เฮาไก่เฮายานเฮาอำหัน กบปือเฮาเป็นคือเหลียวไตหนังกัน เมื่อเตยแปกสำว่าคู่นุ่งตั้งไม่เฮาแปกกันอิดออดแลสัง ความลาดตั้งตาเฮาแปกกันนับคือลองว่า ไตตึกเป็นไตหนังกันออมล้อมพร้อมเสียงปิงปากตาสี คือไตหลงเฮา กึกมาเหนือหน้า
อันว่นสารแจกตี
ปางกุมกาป่าว่นสารแตกตีดิกได้ไตได้
ลองเล็กลายไตในแหล่ ไลว่าเป็นป้อยหลงเงินเจอเคอไต
เป็นป้อยดงเงินจื้อคือไต
นายเอิงเสิงเมือง
นายอึ่งซึ่งมึงได้มาพบถูกล้าไฟกัน
ไลมาโฮบทบยาควายกันเป็นป้อยผู้ว่นสารกัดลิกเคอไตหลายเติงหลายเมืองไลมาควายหัน
เป็นป้อยผู้ว่นสารกัดดิกคือไตนายตึงนายมึงได้มาไกวหันกุมนัดต้านไข่กัน
กลุ่มลาตันไข่กัน มีผู้หลายคนเจอนำหนาแหล่
มีผู้หลายคนจือทันจุ้มซื้อดาดตัน
ท่านจมเซอลาตัน อ่ำสุดอ่ำไว้แล้ว
เพราะแบบนั้นก็ข้า มาขึ้น ปล่อยอันจิกหลังดีที่มือเหลือเนี่ย ก็ข้ามาหันมาถ่อมจึง และหันมีลงดีมันตั้งนำอยู่ค่ะ เอาพอมาถัดด้วยเนี่ยจึง ลองลีที่หนึ่งที่ เขาข้ามาเลยหู้เลยหันว่า ปืนไตเขาไว้ หึงยาวมา ปีปองมีสีเหงไปเรื่อยๆยังไปหายไรเนี่ย หลายเขามันเป็นลองลีอันหนึ่ง ข้าหัน ซ้ำแจ้ง สองไงจึง เขาข้ามาหัน เจออันมาขึ้น ปางอ่านที่เขาไว้เนี่ย พี่น้องไต้กูตีตี มันแล้วไม่ขี่เนี่ยก็ พี่น้องไต้ ลายว่าไต้จองว่าไต้ปุ๋ยว่าสาว ตาเขาก็ไต้มาว่าไต้เหลือว่าไต้ขืนว่าไต้คำที่ว่าไหนมาขึ้น แล้วมาขึ้นเจอไหนเขามาอุปโอกุมตัวจึงโคกำไต้เขาไว้ แล้วรีปากไอ้70ตัว80ยังเติมเหมือนกันอยู่เนี่ยเขาเลยฮู้ว่า ก็ไปไหน เรามาไต้เขาอยู่ผัดเพกันเสียตาก็โคกำไต้เขา ยังเติมเหมือนกันอยู่คือไต้เขายังไปหายไล่นี่อันนี้ก็เขาเลยฮู้กะเป็นรองดีอันหนึ่ง สำคัญอันหนึ่งไอ้ เจออันเขาข้ามาขึ้นไอ้เหมือนกับข้าใครกันมันก็ยังพี่น้องไต้เขากูตีกูเรียน โคนุ่งตั้งไม่เหมือนกันเสียตาก็ บัวหลังไอ้มันเป็นการลิกไล่สิ่งไต้เนี่ย ปองเจอ เขาก็เป็นไต้ มันก็เป็นไต้เนี่ยปองจะห้างผางมันเนี่ย มีน้ำจะหักเคยอ่อนกันมาถ่อมมาหลู่หลังไอ้เด้ใครว่า น้ำจะหักเคยไต้เขาไว้ ตึงมีอยู่ตาสี เด็กสมว่าคนหงตั้งไม่เขาแปลกเปิงกันที่อยู่ที่เขาเหมือนกันเสียตาก็น้ำจะหักเคยเขาไอ้เด้ยังเตือมีเหมือนกันอยู่เนี่ยเลยปองเสิร์นเลยหันถึงหลังก็บินลองดีที่เดียววางก็ขา สำเทียงอันนึงเขาว่า ปางปล่อยหลังให้ อำก้อยว่าพี่น้องไต้เขาละลายมาขึ้นเจออันเทียมคืนสร้างปันเนี่ยเป็นพี่น้องคนต่างซื้อต่างคือมาเทียมขึ้นสร้างปันในก็มันก็เหมือนพี่น้องนอกเมือง อเมริกันเขาได้สั่ง ที่เมืองจามนีเขาได้สั่งญี่ปุ่นเขาได้สั่งสาพี่น้องเขียวได้สั่งเนี่ยเจือนคนเคยอยากคือลงใจก็เขาเข้าใจเข้าโห นะเข้าใจเข้าโหเนี่ยไต้เขา อ่อนนั้นมาถ่อมมาขึ้น มานี่ตั้งหูตั้งหันเขาอันวานั้นก็ในเป็นผลดีที่เดียนเป็นตาไต้ห้องเก่า เมื่อหน้ามา ก็เบอร์บางบ่อยอันเด็กหลังไงเขาเจ้ามาขึ้นเนี่ยเขาเจ้าก็สมติกาเป็นเพียงในกำผาลงว่าไต้เขาไอ้ ยังตื่นมีอยู่ที่ขึ้นจันกำผากันอะไรอยู่เนี่ยเขาว่าที่เป็นกำผาไต้เขาไปหายไล่ไล่ อยู่มาปีบ่สี่เองไปก็ไต้เขาไอ้เด้ ยังเจอมันเกิมอะไรอยู่เนี่ยในวันนั้นกำผาที่ผู้กาเนี่ยก็มันเป็นรองดีบนตาไต้เขาอยู่เนี่ยไม่ได้ก็ข้าหันมีชื่อไหนค่ะมีชู้อยู่ค่ะ
เอาลุงเขาได้สมตะเตะเนี่ยนะ ก็เปิดซื้อเนี่ยลุงเขาได้70ปลายแล้วเนาะเขาต้องทบประเทศปก ก็เปิดในนั้น ก็หลวงปองซึนตั้งในเนาะพี่น้อง เมือง Yunnan เขาซ้ำกลุ่มพี่น้องเมืองของเขาซอยบังพินเยเนี่ยหาที่ว่ามี สมตะเตะ ก็เปิดที่เลยไต้เขาใน อยู่ห่างกันอยู่ก็วันก็เมือง แต่ที่มาทบกันยังไง เนี่ยเอาใจใส่เนาะเอาใจปีคนลงเขาก็จอยปันเนาะซ้ำพี่น้องมุขอนเขาคนใหญ่คนมุขอนเขา จอยเฮ็ดปันอันปล่อยพินเนี่ยเนี่ยเด้ปังลิกใจเตอใจเฮาไม่ก็หาที่ว่าเมีย สมจะเด้ฮะ สมเสียมกาเนาะเมื่อหน้ามา พอปอกกว่าที่วันที่เมืองเฮาก็เขาได้ลัดเดลูกเดหลานเฮา ซ้ำลุงเขาเนี่ยเคยเปลี่ยนชื่อเลยในปีนึงปอกเขาได้ทบกัน ทบที่เมืองคอนเสียมว่าเนาะทบที่ต่างทีมว่าเนาะที่เขาว่ามันจะเจียงหงเขา เมืองลาเขาจะได้เนาะที่อันเขาอยู่ซ้ำจิตขอบเลียงปลายเมืองนี่ พี่น้องเขาคือบ้างง่ายกันทบกันถึงใต้เขานี่ มันจะขึ้นอย่างไม่สูงมาเนาะลูกหลานนะก็ได้หู เนอะคือใต้เป็นสื่อเนี่ยแต่หู ก็ไปจะไหนเนี่ยมันเจอลุงเขาเลยขึ้นจะไหนเนี่ย สมเตะ และใช่มันเจอขอบคนปัน พี่น้องเมืองขอนเนาะเป็นคนใหญ่คนหลวงที่เมืองขอนเขาในผิดปังปันลุงเขาในก็ เขาออกมาไก่เตี้ยนะขี่กามา2 วันนะ มาจมซื้อ พอดกันในก็ใจก็ซื้อเตะ เป็นก็ศึกสำลีเขาก็จมในพี่น้องใต้เขาในฮักกันเตะเดเลยหูเสนั่นเลย จงจมจนยินดีเตะเนี่ย
ลุงเขา ได้ เอาอะไรก็เลยที่เมืองขอนเนี่ยเมืองมาแหวจีฝังเจ้ ลุงเขาหันให้อันทูชาเนี่ยได้เป็นชื่อเนี่ย อันนี้เขาว่าปีลองตั้ง เมืองเขียเจออันใต้เขาอยู่เจอเด้ ลองอยู่ลองกินลองเห็ดลองสร้าง ลอง